ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะครับทุกคน หลังที่ผมเนี่ย ห่างหายจากนานมากเลยนะครับ บ้านที่เจ้าของเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้นะทุกคน วันนี้เนี่ยผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนครับ รอบที่แล้วเนี่ยเราเจอผู้หญิงปริศนา แก่มากนะครับ ไม่รู้ว่าใคร พยายามจะเข้าหาแต่ว่าหายไวมากทุกคน แต่คืนนี้เนี่ย ที่ผมมาเนี่ย เพื่อที่ว่าผมเนี่ยจะมาแอบถ่ายนะครับ ผมก็อยากจะรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาคือใคร แล้วเขามาทำอะไรบ้านร้างดึกๆดื่นๆนะครับ แล้วทำไมตอนที่ขึ้นไปหาเนี่ย แล้วทำไมไม่เจอนะครับ ไปอยู่ตรงไหน ของบ้านนะทุกคน คืนนี้ผมก็เลยมาคนเดียวนะทุกคน แล้วก็ดึกแล้วด้วยที่ผมมาเนี่ย อยากให้มาดึกๆนะครับ เพื่อที่ว่าความเฮี้ยนเนี่ย ผมอยากจะรู้มันเฮี้ยนจริงหรือเปล่า แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาเป็นใคร มาทำอะไรนะ วันนี้เนี่ยผมจะพูดให้น้อยที่สุด แล้วก็ผมจะตั้งกล้องเลยนะทุกคน ผมเองก็อยากจะรู้ว่าเป็นใครนะ เดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งดีกว่า แล้วก็ตั้งกล้องเลยนะทุกคน ไป นี่นะทุกคน ไม่มีใครอยู่นะครับ เงียบกริบเลยคืนนี้ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตขึ้นไปบนบ้านนะ ก็ถ้าดวงจิตดวงวิญญาณยังอยู่บนบ้านนะ คืนนี้เนี่ยผมมาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้ผมได้เลยนะครับ อันเนี้ยมันเป็นเสื้อผ้าที่เจ้าของเก่าเขายังไม่ได้มาเอานะทุกคน นี่นะครับ ดูดิ เราจะขออนุญาต ส่องในห้องนิดหน่อยเด้อ ข้างในเนี่ยเหมือนจะมีเปลนะ แสดงว่ากลางวันเนี่ย มันต้องมีคนเนี่ย มาแอบนอนแน่ๆไอ้พวกมั่วสุมนะครับ เฮ้ย ใครเดินวะ ใครเดินวะ ทางเดียวทุกคน ลองปิดไฟดิ เสียงเดินในห้อง นั่น ใครวะ เฮ้ย เปมันดิ้น เสียงเดินชัดมาก ตั้งแต่ผมพูด เดินขึ้นมาปุ๊บท้าทายปั๊บมาเลยเดี๋ยวผมลองปิดไฟนะ เอาแค่ไฟกล้องผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอยู่ตรงเนี้ย ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ใครมาผูกเปวะ เสียงใครเดินอะ เสียงเดินทุกคน ชัดมากเลยนะครับมาใกล้ๆผมนะครับตอนนี้ ยังจับจุดไม่ได้เลยนะว่าอยู่ตรงไหน นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะดองเดเว้ยพูดติดติดขัดขัดวะจะเดินลงไปข้างล่าง ไปดูดิว่าแม่งใคร ขออนุญาต เดินลงไปข้างล่างนะทุกคน เสียงคนคุยกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งตรงนี้นะ เสียงคล้ายๆคนเดินเลยอะ แล้วก็เสียงเสียงคนคุยกัน เงียบเก็บเลยวะ เสียงคนเดิน มันมีคนเดินอยู่ข้างบนนะทุกคน นั่น ใครวะ ใครเดินวะ มีเสียงคนเดิน เฮ้ย เฮ้ยไม่มีอะไรเลยวะ ใครเดินวะ หึ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครวะเดี๋ยวผมหาช่องก่อนทุกคน ผมไม่เจอเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่านะครับ ผมเจอเหมือนยายแก่ๆอยู่บนบ้าน เหมือนยายแก่ๆมาตาหนอให้เหนื่อยหรอบ่ นั่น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  นั่นนั่น ทุกคนเห็นปะ เฮ้ย ไม่รู้กล้องเห็นเปล่า นี่นี่นี่ นี่ ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่อยู่นี่ ชัดไหมทุกคน ทุกคนดูนะมันยืนอยู่มุมนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปหามัน ผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะหลบมุมไหนนะ เอาละ ใครอยู่บน เอาละ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอยู่มุมนี้ เพดิน อะไรวะ เสียงเดิน มันหายไปได้ยังไงวะ ไวมาก เอาอย่างนี้ทุกคนครับ เดี๋ยวผม เฮ้ย เหมือนเสียงเดินรอบๆไปตอนนี้ นั่น เฮ้ย หืม เสียงเดิน ดูดิ มันขยับเองอะ นั่นนั่นนั่น เสียงเหมือนคล้ายๆคนเดินเลยอะ เสียงคล้ายคนเดินมาก เอาอย่างนี้ครับทุกคน เดี๋ยว เฮ้ย มันดังในห้องแต่ไม่เจอตัวเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะลองตั้งกล้องดูนะครับ ผมก็อยากจะรู้ว่า มันเป็นใครนะครับ หาตัวไม่เจอจริงทุกคน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะตั้งแล้วก็หันออกไปทางหน้าประตูนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยจะตั้งกล้องนะครับแล้วก็ผมเนี่ยจะออกไปอยู่ที่อื่นนะ ผมเองก็อยากรู้ว่ามันคือใครทุกคนเองก็อยากรู้ว่าคือใครนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็ผมเนี่ย จะดึงไปออกก่อนนะทุกคน อยากเห็นหน้าของมันมาก อยากรู้มากว่ายายแก่คนนี้เขาคือใครนะครับ ทำไมเขามาเดินอยู่บนบ้านดึกๆดื่นๆ ทั้งๆที่ไม่ใช่บ้านตัวเองนะทุกคนไปตั้งกล้องกันดีกว่าไป ก็ทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยตั้งกล้องเสร็จแล้วนะทุกคนผมก็กลับมานั่งอยู่มุมมุมเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกลับไปเช็คกล้องย้อนหลังนะว่าเราเนี่ยเจออะไรหรือเปล่านะทุกคนครับถ้ายังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรา กลับไปบ้านดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มดึกมากแล้วนะเพราะอย่างผมมาคนเดียวนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า